สวัสดีครับ เจี๊ยบ อุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงพ่อรุ่งครับวัดท่ากระบือครับ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือครับสองสี่แปดสี่ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเลยนะครับ นี่ครับธรรมชาติเหรียญท่านต้องดูให้ออกนะครับมาเริ่มต้นครับนี่ครับ ธรรมชาติเหรียญครับ รัศมีของเปลวต่างๆนี่ครับท่านต้องดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ชัดนะครับผมถ่ายชัดนะครับ แสงก็ดีด้วยครับ ดูและชมครับ รัศมีเสี้ยนต่างๆนี่ครับ เป็นรัศมีตามรอบองค์พระท่านต้องดูให้ครบถ้วนนะครับ ดูดีนะครับ พระนี่ครับ เขาเป็นเสี้ยนรอบองค์พระเลยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยครับ ดูครับพุทธลักษณะครับจะไม่ต้องไปตุยๆนะครับ เหรียญนี่ครับหน้าผากเส้นหน้าผากต้องชัดเจนนะครับ หน้าตาต้องเป็นอย่างนี้ครับรอยยุ่นย่นการย่นของโลหะนี่เป็นในแม่พิมพ์ท่านต้องจำแม่นให้แม่นๆนะครับ อย่าให้เหรียญบวมเบอร์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ พระครูรุ่งครับ นี่ครับเขาเขียนบอกไว้อยู่แล้วครับวัดท่ากระบือครับ ครับดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ เหรียญนี้สร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ เป็นเหรียญที่เขามีประสบการณ์พอสมควรนะครับ เขาจึงเล่นหากันแพงนะครับ บางคนมันบอกเป็นหลักล้านหลักล้านเท่าไหร่ก็ช่างครับ ขอให้มันแท้อย่างเดียวครับ ถูกแพงให้มันอยู่มันที่ความแท้ครับ ต้องไม่เข้าทางของพวกมิจฉาชีพนะครับ ดูครับเส้นเสี้ยนต่างๆ ท่านดูดิครับ เห็นไหมครับ ธรรมชาติต้องดูให้ออกนะครับ ดูธรรมชาติของการปั๊มของเหรียญครับ ผมถ่ายทำให้ชัดๆนะครับ ท่านดูไปด้วยกันพิจารณาด้วยกันครับ ช่วยกันพิจารณาด้วยนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดใช่หรือไม่ นี่ครับ รัศมีครับ ลุงรัศมีเสี้ยนนะครับ รอบองค์พระนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ตัวหนังสือก็ยังเป็นขนเล็กน้อยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจเลยนะครับ ครับนี่เป็นหลวงพ่อรุ่งลุงโลก หลวงพ่อรุ่งครับวัดท่ากระบือครับ สองสี่แปดสี่ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ก็มีเยอะนะครับ ของเก๊เยอะแต่เต็มตลาดเลยครับ ดูครับ อย่าให้เขาสร้าง story ผิดนะครับ สร้าง story แล้วซื้อเหรียญเก๊เข้าไปเก็บนะครับ ราคามันไม่เกี่ยวหรอกครับ ถูกแพงก็อยู่ที่คนซื้อคนเช่าครับ คนขายกับคนให้เช่าครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังเข้าใจนะครับ ขอให้เป็นเหรียญแท้ครับ ถูกแพงก็อยู่ที่ราคาที่จะคุยกันได้ครับ ใครเป็นผู้จำหน่ายใครเป็นผู้ซื้อครับ ผู้เช่าผู้ให้ผู้ให้เช่าครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ดูธรรมชาติให้ออกนะครับ เม็ดตาต่างๆท่านต้องดูให้ครับนะครับ อย่าให้เบอร์บวมนะครับ เหรียญนี้ครับ ผมก็เห็นอยู่ครับ ของแกมันถอดมันเบอร์บวมครับ มันพรางตาท่านบอกคนที่เขาไม่เป็นนะครับ ครับ มันโกหกได้คนไม่เป็นครับ คนเป็นมันโกหกไม่ได้หรอกครับ ท่านต้องเรียนรู้อย่างเข้าใจนะครับบ่วงหูนี่ก็อย่าทิ้งนะครับ เขาเป็นสองขอบนะครับ เห็นไหมครับ รอยครับขอบไม่ไม่ง่ายหรอกครับสำหรับการถอดพิมพ์ครับ ครับขอบอย่าให้ล้มนะครับ ขอบเหรียญทุกอย่างเลยครับ อย่าให้ล้มครับ ธรรมชาติเหรียญต้องดูไปล้มพร้อมกันครับนี่ครับ ตำหนิต่างๆมันไม่ได้ใจมันถอดได้หมดหรอกครับ ถ้ามันชี้ตำหนิไว้เนี่ยมันเป็นเป็นเหรียญถอดหรือไม่ลองพิจารณาเองนะครับแต่รัศมีปั๊มเสี้ยนอย่างนี้นะครับของใครก็แท้ครับ ไม่ใช่แท้ที่องค์เดียวที่ผมถือนะครับ ดูชมไปด้วยกันครับฟังครับพิจารณาด้วยนะครับ ใช้สติปัญญาท่านเองครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือครับ สองสี่แปดสี่ครับเดี๋ยวผมจะนำท่านไปดูข้างหลังครับชมข้างหน้านี้ก่อนครับให้สะใจก่อนครับ ให้เข้าใจได้โดยตัวท่านเองนะครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามานะครับ เพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญก็ฝีมืออยู่นะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับถ้าอย่างนี้ก็แท้นะครับ เนี่ยใบหน้าต่างๆรอยย่นต่างๆนะครับธรรมชาติเหรียญท่านต้องดูให้ออกเลยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วท่านพิจารณาได้นะครับ ครับผมเข้าใจว่าท่านต้องพิจารณาได้ครับเห็นไหมครับเสี้ยนนะครับ รอยเสี้ยนต่างๆครับเขาเยอะนะครับ อย่าให้เป็นเหรียญทื่อๆนะครับ ครับ นี่ขอบขอสองชั้นนะครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ดูชมครับวัดท่ากระบือครับนี่ครับ สวยอย่างนี้ครับชัดอย่างนี้ครับ ต้องชัดอย่างนี้เท่านั้นนี่จะแท้ครับ จะเป็นเหรียญเงินเหรียญทองคำหรือไม่เรา เราเกิดไม่ทันครับเราก็ไม่รู้ได้ว่าเขาสร้างอะไรบ้างเนื้ออะไรบ้างแต่แต่ผมเชื่อพบเจอแต่เหรียญทองแดงครับ ครับต้องเป็นอย่างนี้ครับ แม่พิมพ์เขามีมีเยอะแม่มีพิมพ์อย่างที่มันสร้างสตอรี่นะครับ ครับ บางองค์บางอย่างมันบอกสองสามแม่พิมพ์สามสี่แม่พิมพ์มันทำของเก๊ขึ้นมาแล้วมันจะขายพิมพ์ของมันหรือไม่ท่านต้องพิจารณาเองนะครับ ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ชมอย่างเข้าใจครับพิจารณาอย่างเข้าใจนะครับ ครับสิ่งที่ไม่แอบแฝงอยู่ในวงการนี้มันไม่ธรรมดานะครับ มันเป็นตัวเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ มันจึงมีคน ทำสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นครับดูและชมอย่างเข้าใจครับธรรมชาติเหรียญอย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างนี้ของใครก็ท่านก็เช่านะครับไม่ใช่ของผมคนเดียวเหรียญเหรียญเดียวนี่ครับ ผมมีอยู่หลายเหรียญอยู่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับถ้าเหรียญอย่างนี้ของใครท่านก็เช่าได้นะทุกท่านครับ ครับอยู่ที่ราคาท่านจะตกลงกันเองครับ ความคมชัดนี่ครับการย่น รอยย่นของ เหรียญท่านต้องดูด้วยนะครับเขาย่นยังไงไม่ใช่บวมเบอร์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับฟังอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับคือเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือครับ ครับเห็นเห็นไหมครับธรรมชาติเหรียญครับ เขาก็มีเสี้ยนเยอะนะครับ ครับตรงแถวนี้นะครับรอยเขาเส้นรัศมีเนี่ยต้องมีนะครับ มีชัดๆนะครับ ชัดมากครับเห็นไหมครับเสี้ยนนะครับ ดูชมครับเสี้ยนครับ เหรียญเขาจะแอนเล็กน้อยครับไม่ได้เยอะครับ แอนเล็กน้อยครับดูครับถ้าดูบวมๆตุยๆอยู่ท่านพิจารณาว่าเหรียญก๊อปเหรียญเก๊หรือไม่เหรียญถอดนะครับ ครับขอบต้องดูด้วยนะครับปิ้นรอยปิ้นต่างๆนะครับอย่าให้ล้มนะครับ ดูไปให้ครบถ้วนครับท่านจึงจะได้แท้ๆครับ ดูอย่างนี้เท่านั้นแหละครับ ครับผมเอาเหรียญจริงๆครับ ปัดทำความสะอาดให้ชัดเห็นชัดครับ ให้เขาได้เรียนให้ท่านได้ชมและได้เรียนรู้อย่างเข้าใจครับ ได้ศึกษาอย่างเข้าใจและพิจารณาอย่างเข้าใจด้วยตัวท่านเองครับ ครับ ผมจะไม่สร้างวาทกรรมต่างๆครับ ครับ ครับ ผมจะไม่สร้างคอนเทนต์ในทางที่ผิดนะครับ บางคนก็เอาพระเก๊มาทำคอนเทนต์นะครับท่านต้องดูที่พิจารณาเองนะครับ ผมไม่ได้รู้นะใครว่าเป็นใครครับ ผมไม่ระบุนะครับว่าเป็นใครท่านต้องไปหาเองครับข้อมูลท่านต้องค้นคว้าครับศึกษาเรียนรู้ครับ ครับก่อนเช่าซื้อนะครับ อย่างนี้ครับ ของใครก็แท้ครับสองสี่แปดสี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ แถบนี้ตรงนี้นะครับ ยันตรงนี้เขาจะมีรัศมีมากนะครับ เป็นเสี้ยนเป็นทิวเลยครับ จับกรามขอบยันนี่ครับ ท่านต้องพิจารณาให้เจอนะครับ แต่ก็มันก็ไม่สามารถซูมได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้แค่พอสังเกตนะครับ ครับเหรียญนี่ครับดูให้ดีๆนะครับขอบอย่าให้ล้มนะครับ อย่าให้เกินขอบนะครับ ของถอดพิมพ์มันถอดแล้วมันเล็กครับจับเข้าสองเหรียญก็รู้แล้วครับ ว่าเหรียญเก๊มันเหรียญมันจะเล็กกว่ามันย่อครับมันย่นครับ ครับดูนะครับอย่าทิ้งนะครับจุดเหล่านี้ครับ ดูรอยปิ้นต่างๆท่านก็ดูไปด้วยกันครับ พิจารณาด้วยกันครับ <coughs> นี่คือหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือครับ สองสี่แปดสี่ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ ครับเหรียญนี้มีประสบการณ์พอสมควรนะครับท่านต้องดูให้เห็นไหมครับนี่รัศมีเส้นครับ ท่านต้องดูธรรมชาติของเหรียญให้ออกด้วยนะครับ นี่ครับ มันรอบองค์พระเลยครับเห็นเชื้อชัดมากครับถ้าไม่ใช่อย่างนี้แล้วท่านวางเลยครับ ครับเหรียญถอดเหรียญเก๊แน่นอนครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับขอบนี้ท่านก็ต้องดูด้วยนะครับ ครับอย่าให้ล้มนะครับต้องอย่างนี้นะครับผมพบเจออย่างนี้ทุกเหรียญครับ ครับเขาตัดเป็นระเบียบนะครับ ดูขอบเหรียญครับ ดูครับ รอยปิ้นต่างๆท่านต้องดูนะครับอย่าให้ล้มครับ อย่าให้ล้มแล้วตุยๆครับขอบเหรียญพวกนี้ครับ รอบองค์พระเลยครับ ดูให้ชมมันเข้าใจครับบางทีเหรียญมันถอดแล้วมันย่อครับมันเล็กลงครับ มันจึงต้องตัดเกินครับ มันก็มีส่วนเกินแล้วครับบางทีมันล้มครับ ขอบมันล้มครับอันนี้ไม่ล้มนะครับนี่ครับขอบครับเป็นขอบกระด้งเลยครับ ดูที่ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่เหรียญแท้ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นครับ นี่ครับ ผมถ่ายชัดๆดูครับนี่ครับ ธรรมชาติต้องดูให้ออกด้วยนะครับ ความคมชัดนะครับ รัศมีเสี้ยนต่างๆตามองค์พระนะครับตัวหนังสือก็จะเป็นขนเล็กน้อยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ นี่ครับชมครับชมไปด้วยกัน ดูไปด้วยกันและศึกษาไปด้วยกันครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับ อย่าให้เขาสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วท่านก็เข้าทางเขานะครับ ต้องพิจารณาดีๆนะครับ ระวังครับ ครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมนี้มันไม่ปกติแล้วครับ ครับ ครับ คนที่มีความรู้มันน่าจะเอาความรู้ที่ดีๆนะครับ ไปทำมาหากินในสุจริตใจดีกว่าครับ อย่ามาสร้างเหรียญเก๊ถัดพระถอดพระพิมพ์พระเก๊มาขายครับ ครับ ชมอย่างเข้าใจครับ ท่านต้องไปหาข้อมูลเองนะครับเป็นใครครับ ที่เป็นเหรียญจริงๆนั้นเป็นไม่กี่คนนะครับ ครับ ที่มันเข้าใจได้ครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ขอบเหรียญต่างๆท่านอย่าทิ้งนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติอย่างนี้ครับ แอนนะครับ อย่าตรงกลางบวมๆไม่ได้นะครับ นี่ครับ ตุยๆไม่ได้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผมพบเจออยู่ครับ เหรียญเก๊มันมันดูง่ายครับ ครับสำหรับผมนะครับ แต่คนไม่ชำนาญเนี่ยอาจจะฟังสตอรี่แล้วก็ถ้าฟังคอนเทนต์ก็เข้าทางเขาละครับ ต้องพิจารณาอย่างมีสตินะครับ ผมให้ข้อความสังเกตให้ท่านตั้งสติก่อนจะเช่าซื้อนะครับ ของผมก็เช่นเดียวกันครับ ท่านพิจารณาดูครับ มันใช่จึงมาคุยกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องดูแล้วครับ ชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจด้วยครับ ผมพูดชัดนะครับ ครับ มาชมด้านข้างครับ ครับ นี่ครับ แล้วแต่มันก็ต้องตัดตามเหลี่ยมตามนี่แหละครับ ครับ มันจะเป็นตรงไหนท่านจะเอาตรงไหนก็เอากันนะครับ ครับ ไม่ว่ากันครับ เป็นองค์ประกอบครับ ครับ หูนี่ก็หูติดนะครับ ครับ ครับ มันไม่ง่ายสำหรับการทำหรอกครับ นี่ครับ จะเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ จับให้แม่นๆครับ บางทีมันก็ทำได้นะครับ มันมากครับ มันแต่งพิมพ์ มันวัดรอบขอบแล้วมันก็ทำครับ มันก็เลยไปมั่งครับ เกินมั่งสูงมั่งต่ำมั่งครับ ดูให้ชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ขอบตรงไหนจะว่ากันไปนี่ครับ ครับ เห็นไหมครับ ครับ เป็นขยักขยักนะครับ เป็นเหมือนรางรถไฟนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ ผมถ่ายให้รอบๆด้านดูครับ ให้ท่านดูและชมครับ พิจารณาด้วยกันครับ หลวงพ่อรุ่งนี่เป็นราคาแพงอยู่นะครับ มันเป็นหลักแสนนะครับ บางคนบอกเป็นหลักล้านมันไม่ใช่หรอกครับ หลักแสนหลักล้านก็ช่างขอให้เป็นแท้นะครับ ครับ ชมอย่างฟังอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยครับ ชมด้านหน้าต่อครับ นี่ครับ เหรียญอย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ท่านต้องดูให้ได้นะครับ ดูให้แม่นๆด้วยครับ จะเป็นเหรียญเงินเหรียญทองคำหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ครับ มันต้องเป็นพุทธลักษณะอย่างนี้ครับ เพราะสมัยก่อนเขาไม่ได้ทำหลายบล็อกหรอกครับ ครับ ครับ อย่างดีก็ถ้ามันแตกล็อกหน้าบล็อกหลังมันก็ต้องทำขึ้นใหม่ครับบล็อกหลังครับ ดูให้ชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ รัศมีเสี้ยนต่างๆ ท่านต้องดูครับ ความคมชัดลึกขององค์พระครับ ธรรมชาติของเหรียญท่านต้องดูครับ พิจารณาอย่างเข้าใจด้วยตัวท่านเองครับ อยากจะชมองค์จริงมาเชิญนะครับ ที่ตึกแดงครับ ชั้นสองครับ ห้องหนึ่งหกสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับสองห้องคู่ครับ ดูครับเปิดทุกวันครับ ครับ ตั้งแต่ห้างเปิดจนถึง หกโมงเย็นนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ชมครับอย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ท่านเช่าได้เลยครับถ้าของอย่างนี้ของใครอ่ะ เช่าได้ครับ ถ้าผิดจากจากตรงนี้ท่านพิจารณาเองนะครับนี่ครับจุดที่ควรสังเกตนี่ครับ พวกเส้นเหล่านี้ต้องคมชัดนะครับ นี่ครับ ครับดูชม พิจารณาเสี้ยนเห็นไหมครับเนี่ยเสี้ยนรัศมีครับ ธรรมชาติเหรียญต้องดูให้ออกนะครับเหรียญผมจะทำความสะอาดปัดฝุ่นออกให้ ชัดๆแล้วมาชี้ตำหนิครับบอกวิธีการดูให้ชัดๆครับ ไม่ใช่มาอำพรางทำเขอะๆเลอะๆเทอะๆหรอก มาบอกเหรียญเดิมๆมันเดิมยังไงอ่ะมันสกปรกครับ พระท่านไม่ชอบสกปรกหรอกครับ ท่านชอบสะอาดสะอาดครับ ผมจึงปัดฝุ่นครับ ครับปัดฝุ่นออกครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้มันชัดเจนครับเรามาถ่ายทำให้ท่านดูครับให้ท่านได้พิจารณาด้วยสติของท่านเองครับทุกท่านครับที่ชอบคลิปผมติดตามนะครับ ไม่ผิดหวังหรอกครับผมไม่สร้างสตอรี่ในทางที่ผิดโดยเด็ดขาดครับ ส่วนตัวผมนะครับไม่เกี่ยวข้องกับใครนะครับใครจะทำอย่างไรก็ทำไปครับ บุคคลใดทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ครับ บาปบุญมีจริงนะครับ ผมเข้าใจได้นะครับ ท่านผู้ฟังผู้ฟังผู้ชม พิจารณาด้วยนะครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดใช่หรือไม่ถ้าใช่เรามาเล่นต่างกันนะครับ นะครับอย่างนี้ถึงจะใช่นะครับเหรียญนี้ของใครก็ใช่นะครับไม่ใช่ใช่เหรียญที่ผมถือนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับ ชัดไหมครับ ใช่ไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ ครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ